สงครามโลกครั้งที่สอง เบื้องหลังกลยุทธ์ลับที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ เปิดม่านสู่เบื้องหลังอันลึกลับของสงครามที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ สงครามโลกครั้งที่สองไม่ใช่เพียงแค่การปะทะกันของกองทัพมหาอำนาจ แต่ยังเป็นสมรภูมิของกลยุทธ์อันแยบยล การวางแผนอันชาญฉลาด และความลับทางทหารที่ถูกเก็บงำอย่างมิดชิด กลยุทธ์เหล่านี้หลายครั้งถูกซ่อนเร้นอยู่ภายใต้ฉากหน้าของความขัดแย้งที่เปิดเผย แต่กลับมีบทบาทสำคัญยิ่งในการกำหนดทิศทางและผลลัพธ์ของสงคราม วันนี้เราจะดำดิ่งสู่ใจกลางของความลับเหล่านั้น เพื่อทำความเข้าใจว่ากลยุทธ์ลับบางประการนั้นได้สลักเสลาเส้นทางแห่งประวัติศาสตร์ให้เปลี่ยนไปตลอดกาล ย้อนกลับไปยังทศวรรษที่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ท่ามกลางความไม่แน่นอนทางการเมือง และความขุ่นข้องหมองใจจากผลของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ทั่วโลกกำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ โดยเฉพาะในประเทศเยอรมนี ความอัปยศอดสูจากสนธิสัญญาแวร์ซายประกอบกับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทำให้เกิดความไม่พอใจในหมู่ประชาชน เป็นช่องว่างให้กลุ่มชาตินิยมหัวรุนแรง ภายใต้การนำของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ และพรรคนาซีผงาดขึ้นสู่อำนาจ ฮิตเลอร์มีวิสัยทัศน์อันทะเยอทะยานในการสร้างไรช์ที่ สาม อันยิ่งใหญ่ และฟื้นฟูเกียรติภูมิของเยอรมนี ซึ่งนำไปสู่การสะสมกำลังทหารอย่างลับๆ และการละเมิดข้อตกลงต่างๆ ในขณะเดียวกัน มหาอำนาจอื่นๆ อย่างสหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส และสหรัฐอเมริกา ก็มีปัญหาภายในประเทศของตนเอง การฟื้นตัวจากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ การหลีกเลี่ยงสงครามที่เคยสร้างความสูญเสียครั้งใหญ่ ทำให้ประเทศเหล่านี้ดำเนินนโยบายเอาใจ appeasement ต่อการกระทำก้าวร้าวของฮิตเลอร์ ด้วยความหวังว่าจะสามารถรักษาสันติภาพไว้ได้ แต่ความหวังนี้กลับกลายเป็นเพียงภาพลวงตา เมื่อฮิตเลอร์ไม่เคยหยุดยั้งความต้องการของตนเอง จุดชนวนสงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เมื่อเยอรมนีบุกโปแลนด์ เหตุการณ์นี้ได้ดึงมหาอำนาจของยุโรปเข้าสู่สงครามอย่างเต็มรูปแบบ และค่อยๆ ขยายวงกว้างออกไปทั่วโลก กลยุทธ์ทางทหารที่สำคัญในช่วงต้นของสงครามคือ ยุทธการสายฟ้าแลบ Blitzkrieg ของเยอรมนี ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างรถถัง เครื่องบิน และทหารราบ เข้าโจมตีอย่างรวดเร็วและเฉียบขาด ทำให้ฝ่ายตรงข้ามตั้งตัวไม่ทัน และสามารถยึดครองพื้นที่ได้อย่างรวดเร็ว ยุทธการนี้ประสบความสำเร็จในการบุกโปแลนด์ เดนมาร์ก นอร์เวย์ และฝรั่งเศส แต่สงครามโลกครั้งที่สองไม่ได้มีเพียงแค่การประทะกันของกองทัพภาคพื้นดินและทางอากาศเท่านั้น เบื้องหลังฉากนั้นมีการต่อสู้ที่มองไม่เห็น ดำเนินการอย่างเงียบเชียบผ่านกลยุทธ์ลับ ที่มีบทบาทสำคัญยิ่งในการพลิกโฉมสมรภูมิ และกำหนดผลลัพธ์ของสงครามอย่างแท้จริง กลยุทธ์เหล่านี้มักเกี่ยวข้องกับการข่าวกรอง การถอดรหัส การสงครามจิตวิทยา และการวางแผนเชิงกลยุทธ์ที่ซับซ้อน หนึ่งในกลยุทธ์ลับที่โดดเด่นที่สุดคือ การถอดรหัสลับของเยอรมนี การสื่อสารทางทหารของเยอรมนีใช้เครื่องเอนิกมาซึ่งถือเป็นเครื่องเข้ารหัสที่ซับซ้อนและปลอดภัยที่สุดในยุคนั้น ความเชื่อมั่นในความปลอดภัยของเอนิกมาทำให้กองทัพเยอรมนีสื่อสารคำสั่งยุทธวิธีต่างๆ อย่างเปิดเผย ราวกับว่าไม่มีใครสามารถเข้าใจได้ แต่ความเชื่อมั่นนี้กลับเป็นจุดอ่อนสำคัญ ทีมงานนักถอดรหัสลับของฝ่ายสัมพันธมิตร โดยเฉพาะที่หน่วยเบลสลีย์พาร์คในสหราชอาณาจักร ได้ทำงานอย่างหนักเพื่อถอดรหัสข้อความจากเครื่องเอนิกมา ทีมงานนี้ประกอบด้วยนักคณิตศาสตร์ นักภาษาศาสตร์ และผู้มีความสามารถพิเศษด้านการแก้ปริศนา นำโดยบุคคลสำคัญอย่างอลัน ทูนิง นักคณิตศาสตร์อัจฉริยะ ผู้ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการประดิษฐ์เครื่องบอมเบ้ ซึ่งเป็นเครื่องจักรที่ช่วยเร่งกระบวนการถอดรหัสให้เร็วขึ้นอย่างมหาศาล การถอดรหัสข้อความจากเอนิกมาได้ให้ข้อมูลเชิงลึกอันล้ำค่าแก่ฝ่ายสัมพันธมิตร ข้อมูลเหล่านี้ครอบคลุมตั้งแต่ตำแหน่งของกองเรือเยอรมัน แผนการโจมตี การขนส่งเสบียง และแม้แต่การคาดการณ์การเคลื่อนไหวของฝ่ายเยอรมันในอนาคต สิ่งนี้ทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรสามารถวางแผนการตอบโต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยกตัวอย่างเช่น การที่ฝ่ายสัมพันธมิตรสามารถรับรู้ถึงการเคลื่อนไหวของเรือดำน้ำเยอรมัน U-boat ได้ทำให้พวกเขาสามารถวางแผนจัดขบวนเรือคุมกัน Convoys เพื่อขนส่งเสบียงจากสหรัฐอเมริกาไปยังสหราชอาณาจักรได้อย่างปลอดภัย อีกหนึ่งกลยุทธ์ลับที่สำคัญคือ ปฏิบัติการ Cordes Operation Mincemeat ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ฝ่ายอังกฤษต้องการเบี่ยงความสนใจของเยอรมนีออกจากแผนการบุกเกาะซิซิลีของฝ่ายสัมพันธมิตร ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการปลดปล่อยยุโรปจากนาซีเยอรมนี พวกเขาได้คิดแผนการที่เหนือความคาดหมาย โดยการจัดฉากให้ทหารคนหนึ่งเสียชีวิต ลอยน้ำมาพร้อมกับเอกสารลับที่ระบุถึงแผนการบุกเกาะซาร์ดิเนียแทน การวางแผนครั้งนี้มีความละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง การสร้างตัวตนปลอม การเลือกศพที่เหมาะสม และการสร้างเรื่องราวที่น่าเชื่อถือ เป็นส่วนสำคัญของปฏิบัติการ ศพของวิลเลียมมาติน ซึ่งเป็นเพียงชายไร้บ้านที่ไม่มีญาติพี่น้อง ได้ถูกนำมาใช้ในแผนการนี้ ร่างถูกจัดเตรียมให้เหมือนทหารที่เสียชีวิตในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ พร้อมกับเอกสารลับต่างๆ ที่บรรจุอยู่ภายในกระเป๋า และถูกปล่อยลอยไปในทะเล ใกล้กับชายฝั่งสเปน ซึ่งเป็นประเทศที่เป็นกลาง แต่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเยอรมนี เอกสารเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นอย่างแนบเนียน โดยมีเป้าหมายเพื่อลวงให้ฝ่ายเยอรมัน เชื่อว่าฝ่ายสัมพันธมิตรมีแผนจะบุกเกาะซาร์ดิเนีย เมื่อเอกสารลับไปถึงมือหน่วยข่าวกรองเยอรมัน และถูกส่งต่อไปยังฮิตเลอร์ พวกเขาหลงกลอย่างง่ายดาย ฮิตเลอร์เชื่อว่าข้อมูลในเอกสารนั้นเป็นความจริง และได้สั่งการให้ย้ายกำลังทหารจำนวนมากจากซิซิลีไปยังซาร์ดิเนีย ซึ่งเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจที่ได้ผลอย่างยิ่งทำให้การบุกเกาะซิซิลีของฝ่ายสัมพันธมิตรนั้น สามารถดำเนินการได้ราบรื่นขึ้นมาก ลดการสูญเสียกำลังพลไปได้อย่างมหาศาล บุคคลสำคัญที่มีบทบาทในกลยุทธ์เหล่านี้มีหลายๆ ตั้งแต่ผู้นำทางการเมืองอย่างวินสตันเชอร์ชิล นายกรัฐมนตรีแห่งสหราชอาณาจักร ผู้ซึ่งให้การสนับสนุนอย่างแข็งขันต่อปฏิบัติการลับต่างๆ และเข้าใจถึงความสำคัญของข่าวกรอง ไปจนถึงนักวิทยาศาสตร์และนักวิเคราะห์อย่างอลันทัวริง ผู้พลิกโฉมวงการการถอดรหัส และเอียนฟลัมมิง นักเขียนนิยายสายลับชื่อดัง ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ข่าวกรอง และเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่วางแผนปฏิบัติการโคเดส นอกจากนี้ยังมีวิลเลียม สตีเวนสัน หรืออินเทรพิดสายลับอังกฤษผู้ทรงอิทธิพล ซึ่งมีบทบาทในการสร้างเครือข่ายข่าวกรองข้ามชาติ และคาร์ลโครน นายพลเรือเยอรมัน ผู้ควบคุมกองเรือดำน้ำ ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของการถอดรหัสลับฝ่ายสัมพันธมิตร ผลกระทบของกลยุทธ์ลับเหล่านี้ต่อสงครามโลกครั้งที่สองนั้นมหาศาล การถอดรหัสเอนิกมาได้ช่วยให้ฝ่ายสัมพันธมิตรสามารถหลีกเลี่ยงการโจมตีจำนวนมาก รักษาเส้นทางการส่งกำลังบำรุง และวางแผนการรบอย่างแม่นยำ ทำให้การต่อสู้ในสมรภูมิต่างๆ เช่น ยุทธการแอตแลนติก Battle of the Atlantic มีผลลัพธ์ที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ปฏิบัติการโคเดสได้พิสูจน์ให้เห็นว่า การหลอกลวงและการสร้างภาพลวงตาสามารถเป็นอาวุธที่ทรงประสิทธิภาพได้เช่นกัน การเบี่ยงเบนความสนใจของข้าศึกในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ สามารถลดการสูญเสียและเพิ่มโอกาสแห่งชัยชนะได้อย่างมาก กลยุทธ์ลับเหล่านี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อผลลัพธ์ของสงครามเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อทิศทางการพัฒนาของเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ด้วย ความก้าวหน้าในการสร้างคอมพิวเตอร์จากการถอดรหัสลับ ได้วางรากฐานของการพัฒนาคอมพิวเตอร์ในยุคปัจจุบัน และความเข้าใจในจิตวิทยาของมนุษย์ ที่ได้จากการทำสงครามจิตวิทยา ได้นำไปสู่การพัฒนาเทคนิคการสื่อสาร และการโฆษณาชวนเชื่อที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น บทเรียนที่เราได้รับจากเบื้องหลังกลยุทธ์ลับ ที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่สองนั้นมีมากมายหลายประการ ประการแรกคือความสำคัญของข่าวกรอง ข้อมูลที่ถูกต้องและทันเวลา คืออาวุธที่ทรงพลังไม่แพ้กำลังทหาร การลงทุนในการข่าวกรอง การถอดรหัสและการวิเคราะห์ข้อมูล คือสิ่งจำเป็นสำหรับรักษาความมั่นคง และการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ ประการที่ สอง คือ พลังของนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ เมื่อเผชิญกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ การคิดนอกกรอบ การประยุกต์ใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และการสร้างสรรค์วิธีการใหม่ๆ สามารถนำไปสู่การเอาชนะอุปสรรคที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ประการที่ สาม คือ ผลกระทบของการหลอกลวงและการสร้างภาพลวงตา การบริหารจัดการข้อมูล การสร้างเรื่องราวที่น่าเชื่อถือ และการเบี่ยงเบนความสนใจของข้าศึก สามารถเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพอย่างยิ่ง ในการบรรลุเป้าหมายทางการทหาร และทางการปกครอง สุดท้าย บทเรียนที่สำคัญที่สุด คือ ราคาของสงคราม แม้กลยุทธ์เหล่านี้จะช่วยลดการสูญเสีย และนำไปสู่ชัยชนะ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความสูญเสียอันใหญ่หลวงของมนุษย์ ทั้งจากสมรภูมิโดยตรง และจากผลกระทบอันเลวร้ายของสงคราม ที่ส่งผลต่อผู้คนนับล้านทั่วโลก สงครามโลกครั้งที่สองเป็นบทเรียนอันเจ็บปวดว่า สันติภาพนั้นเปราะบางเพียงใด และความปรารถนาที่จะหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง ด้วยวิธีการที่แยบยลนั้นสำคัญเพียงใด ดังนั้นการศึกษาเบื้องหลังกลยุทธ์ลับที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่สองนั้น
ไม่ใช่เพียงแค่การรำลึกถึงเหตุการณ์ในอดีต แต่คือการถอดบทเรียนอันล้ำค่า เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในการเผชิญหน้ากับความท้าทายในปัจจุบัน และเพื่อสร้างอนาคตที่ปราศจากสงคราม